ทำไมถึงเชื่อเครื่องตัวนี้ประจวบเหมาะเรามาติดโควิดมันใกล้ชิดอะอากาศมันในบ้านมันไม่ได้โฟขนาดนั้นรอดหมดไม่มีอาการออกด้วยมันเห็นผล 100% เลยครับสำหรับผมนะ สวัสดีครับผมปัญญาวุฒิพันธิชกุลนะครับเป็นเจ้าของร้าน Foot รองนะครับร้านเราทำเกี่ยวกับสปารองเท้าสปากระเป๋า สถานการณ์โควิด -19 นะครับส่งผลกับชีวิตผมก็คือ2อย่างเลยอย่างแรกเลยเรื่องธุรกิจ อย่างที่2คือการใช้ชีวิตเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะเข้าร้านเมื่อไหร่พอลูกค้าหายยอดตกอย่างที่2คือการใช้ชีวิตก็คือเราไม่รู้เราจะไปเอาเชื้อรับเชื้อมาเราไปแพร่ใครต่อ ตอนที่ติดโควิดนะครับเราคิดหลายๆอย่างเราจะเอาเชื้อไปติดกับครอบครัวไหมกับลูกค้าไหมโชคดีที่ว่าเรามีเครื่อง UV Care นะครับเครื่อง UV Care ตัวนี้คือเครื่องฆ่าเชื้อโรคสมมติเรามีเครื่องตัวนี้ในร้านวางไว้ปึ้งเปิดเครื่องปุ๊บมันปลอดภัยแน่นอนครับมีเครื่องตัวนี้เพราะว่าทำไมถึงเชื่อเครื่องตัวนี้เพราะว่าตอนผมอยู่โรงพยาบาลอะไทม์ไลน์เราคือเราอยู่ที่บ้านมา5วันแล้วมีเครื่องตัวนี้อยู่ด้วยเราคิดว่าบ้านติดแน่นอนคืออย่างน้อยติดอยู่แล้วครับมันใกล้ชิดอะอากาศมันในบ้านมันไม่ได้ flow ขนาดนั้นแล้วทีนี้พอผลออกตรวจที่บ้านไม่มีอาการที่บ้านไม่มีใครติดอย่างน้อยคนที่จะติดคือแม่ผมคนแรกเลยแต่ไม่มีใครติดสักคนเลยครับแม่ป้ายายหลานยาย80แต่มาหนักก็คือแม่เพราะแม่เป็นโรคหลายโรคมากเลยโรคคือภูมิคุ้มกันแพ้ภัยตัวเองแล้วก็โอ้โห คือเบาหวานอย่างเงี้ยคือมีทุกอย่างครับโรคหัวใจอีกรอดหมดมีเคส buddy ผมมาที่นอนด้วยกันในโรงพยาบาลเขาเป็นพนักงานโรงงานเพื่อนมาหาที่บ้านเปิดเสร็จปุ๊บ ติดเชื้อกัน4คนแล้วพี่สาวของแฟนเขาท้องด้วยติดเชื้ออีกทั้งบ้าน4คนติดหมดเลย ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับมีแล้วอุ่นใจอ่ะอย่าต้องรอให้เราเป็นเลย คือเครื่องตัวเนี้ย UV Care ตัวเนี้ยครับมีใบรับรองคือเชื้อโรคเข้าไปอ่ะมันสลายแต่ปกติเครื่องกรองอากาศเชื้อโรคมันไม่ได้หายอ่ะมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยคือเขามีนักวิจัยทดลองทุกอย่าง แล้วเป็นของคนไทยทำอ่ะผมว่าของคนไทยมันดีอยู่แล้วอ่ะคือเชื้อโรคเข้าไปปุ๊บสลายหายไปเลยอ่ะประจวบเหมาะเรามาติดโควิดมันเห็นผล 100% เลยครับสำหรับผมนะเขาทำออกมาออกแบบมาแล้วว่าเป็นหลอดไฟในพื้นปิดมาแล้วอ่ะ คือเราอยู่กับมันได้เลยไม่ต้องกลัวอะไรเลยเปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยครับที่จริงลูกน้องมีโอกาสที่จะโดนก่อนเลยนะแต่เชื้อผมว่ามันอยู่ในช่วงฟักตัวลูกน้องผมอยู่วันที่6วันที่7เราเจอด้วยกันอาการผมออกวันที่7แล้วเนี่ยเนาะลูกน้องทำติดพื้นรองเท้าอยู่ตรงเนี้ย เราอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่ติดอ่ะ สำหรับลูกค้าร้าน Foot รองที่เข้ามา walk in มาซื้อหรือมาสปารองเท้านะครับลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าเรามีเครื่อง UV Care ฆ่าเชื้อโรคเพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยให้กับลูกค้าอีกชั้นหนึ่งสำหรับใครที่จะมาสปารองเท้ากระเป๋าติดต่อมาได้ทางเพจ Foot รองก็ร้านเราอยู่ที่บางแสนติดกับม.บูรพาตรงข้ามกับตลาดบางมุกคือสปาเรามีครบวงจรเลยครับ ทำสี custom ซ่อมติดพื้นรองเท้าทีเดียวจบ